สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your Friend is a Doctor ทาง Doctor V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยเพื่อนของท่านครับ รายการ Your Friend is a Doctor เป็นรายการสาระความรู้ด้านสุขภาพที่คุยกันสบายๆ สไตล์มีเพื่อนเป็นหมอนะ จริงๆแล้วเราก็คุยกันทุกเรื่องนั่นแหละนะ ก็อยู่ในขอบเขตของสามรู้นะที่ที่ผมรู้สึกว่าผมมีความรู้ในสามเรื่องนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องสุขภาพนะครับ เป็นเรื่องของ การออมนะครับ การออมเงินเงินทองเนี่ยนะเพื่อที่จะให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความสุขที่สุดตามอัตภาพนะครับ แล้วก็เรื่องที่สามก็คือเรื่องของทางด้านจิตใจนะ ที่จะมีมุมคิดที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุขได้ในการดำเนินชีวิตนะครับนะ ก็คุยกันอย่างนี้แหละนะ ในช่วงหลังๆเนี่ยก็คุยกันถึงเรื่องการออมเงินเยอะเนาะ มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยมีความสนใจมากนะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยพอพอพูดไปเมื่อวานเนี่ยก็มีหลายคนเนี่ยคอมเมนต์เลยว่าอยากฟังอยากฟังนะ ผมก็เลยจะขออนุญาตเพื่อนๆว่าวันนี้ผมจะออกนอกเรื่องราวของโควิดหน่อยหนึ่งออกนอกเรื่องราวของสุขภาพนิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไปตามๆดูข่าวก็ยังเหมือนกับทรงๆอ่ะยังไม่มีอะไรที่อัปเดตขึ้นมาใหม่ๆนะ ก็ขอย้ายมาพูดเรื่องอื่นบ้าง วันนี้จะพูดเรื่องการออมเงินก็แล้วกันนะครับ ต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการออมเงินนะครับ ทุกครั้งที่ผมพูดเรื่องที่ผมไม่เชี่ยวชาญผมจะต้องพูดก่อนนะ ว่าผมไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญนะ แต่ว่าพอมีความรู้นะ เพราะว่าศึกษาเรื่องนี้มาพอสมควรนะครับ แล้วก็เอามาดำเนินชีวิตตัวเองเนี่ยจนโอเคแหละนะเรื่องในเรื่องเนี้ยผมถือว่าผมประสบความสำเร็จก็เลยกล้าที่จะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ เริ่มต้นจากคลิปแรกนะที่ออกเรื่องการเงินไปเนี่ยก็คือเรื่องเงินสามถังนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูผมอยากให้กลับไปดูมากๆเลยนะครับ ก็ เก้าหมื่น กว่าวิวแล้วนะ ถึงวันนี้นะออกมาประมาณสักสามอาทิตย์กว่านะ เก้าหมื่น วิวแล้วนะครับ มีเพื่อนๆให้ความสนใจมากนะ ขนาดเป็นคลิปยาวนะครับเพื่อนๆพูดไปตั้งสี่สิบนาทีนะ มีหลายท่านก็บอกดูสองรอบก็มีนะ <laughs> นะครับ ก็ยินดีนะครับ ดูให้เข้าใจนะ ทีนี้เนี่ย เงินสามถังเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยาวนะ จริงๆมีรายละเอียดมากกว่านั้นเยอะนะครับวันนี้ผมจะค่อยๆเคลียร์ให้ฟังนะครับ วันนี้ถ้าสิ่งที่พูดไปเนี่ยอาจจะพูดถึงเงินในถังที่หนึ่งกับถังที่สองนั่นแหละนะ ใครที่ยังไม่เคยฟังผมสรุปอย่างนี้ถังที่หนึ่งก็คือถังที่เราเอาไว้ใช้กินใช้ในระยะประมาณสักสองปีนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเป็นการฝากเงินการออมเงินในกรณีในส่วนที่คล่องมือนะ ดอกเบี้ยต่ำได้นะ แต่ว่าจะจะต้องไม่เสี่ยงนะ เพราะเราจะเอาใช้หยิบใช้ได้ง่าย ถังที่สองเนี่ยก็ต้องการดอกผลที่สูงขึ้นนะครับ อาจจะต้องการ สามเปอร์เซ็นต์ นะก็อาจจะไปตกในพวกที่เป็นพันธบัตรต่างๆนะครับ หรือ ตราสารเขาเรียกตราสารหนี้นะครับนะ หรือว่า อาจจะบวกอะไรบางอย่างเข้าไปซึ่งผมพูดไปในในเงินสามถังละเดี๋ยวต่อไปจะค่อยๆพูดให้ฟังต่อไปสำหรับผู้ที่ตามมาใหม่ ส่วนถังที่สามเนี่ยจะเป็นถังที่เราต้องการผลตอบแทนสูงๆนะฝากในระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงเนี่ยจะสูงขึ้นได้นะ วันนี้ก็คงจะพูดในสัดส่วนของถังที่หนึ่ง สองนั่นแหละนะ ก็ผมจะไล่ไล่พูดไปตั้งแต่ เงินที่ออมในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำขึ้นไปหาความเสี่ยงสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะแต่แน่นอนความเสี่ยงที่สูงขึ้นเนี่ยผลตอบแทนก็จะต้องสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ โอเค อ้าวเพื่อนๆรู้จักทุกคนอันนี้อ่าอันที่หนึ่งก่อน asset อันที่หนึ่งก็คือเวลาเราได้เงินมาก้อนหนึ่งเราก็มักจะเอาเข้าไปธนาคารถูกไหมอันนี้ผมไม่นับรวมเก็บเองที่บ้านนะเพราะว่าอันนั้นไม่ได้ดอกได้ผลนะครับ เอาไปที่ธนาคารไปฝากนะทีนี้เงินฝากที่ธนาคารเนี่ยจริงๆก็มีอยู่เอาง่ายๆมีอยู่สามรูปแบบ ใช่ไหมเพื่อนๆครับ เงินฝากออมทรัพย์นะรู้จักกันดีเงินฝาก ประจำอันนี้ก็ ดอกเบี้ยสูงขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็เงินฝากสำหรับผู้ที่เขียนเช็คนะเงินฝากกระแสรายวันนะเอาหลักๆก็มีแค่สามอันนี้แต่แต่ละอันก็มีแตกย่อยนะเอาฟรีฟรีค่าธรรมเนียมนะเงินฝากประจำแบบ ไปจ่ายทุกเดือนไปฝากทุกเดือนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะดอกเบี้ยก็จะสูงขึ้น แต่ว่าเอาเป็นว่าอันนี้ก็คือรูปแบบเงินฝากนะครับเงินฝากเนี่ยนะครับก็ เพื่อนๆก็บอกว่าปลอดภัยที่สุดนะอันนี้จริงไหมจริงไหมเพื่อนๆว่าจริงไหมตอนนี้รัฐบาลเขาก็คุ้มครองเงินฝาก หนึ่งจำนวนหนึ่งเท่านั้นนะเช่นเพื่อนๆมีเงินสมมติมีเงินหมื่นหนึ่งฝากหมื่นหนึ่งเนี่ยแน่นอนแหละหมื่นหนึ่งเนี่ยเขาคุ้มครองสมมุติว่าธนาคาร เจ๊งไปนะเงินฝากนั้นยังได้รับการคุ้มครองอยู่แต่สำหรับคนที่มีเงินเยอะๆนะครับ เช่นเป็นสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านเนี่ยไปฝากเงินไว้อย่างนั้นนะครับเขาคุ้มครองผมเข้าใจว่าล่าสุดเนี่ยคุ้มครองประมาณหนึ่งล้านเท่านั้นนะนะคือธนาคารเจ๊งไปเขาจะคืนเพื่อนๆแค่หนึ่งล้านนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินถามว่าเงินฝากเนี่ยมีความปลอดภัยสูงที่สุดจริงไหมก็ต้องก็ต้องคิดดูดีๆด้วยนะครับอันนี้อันนี้อันที่หนึ่งนะ อันที่สองเงินฝากเนี่ยนะครับให้ความปลอดภัยพอสมควรแหละเอาว่าปลอดภัยพอสมควรแต่ว่าให้ดอกเท่าไหร่เนี่ยผมลองเปิด เมื่อเช้านี้เลยนะล่าสุดนะครับก็ขออนุญาตไม่บอกชื่อธนาคารนะแต่ผมคิดว่าใกล้เคียงกันเกือบหมดนะครับ เงินฝากออมทรัพย์บัญชีพื้นฐานเพื่อนๆรู้ไหมว่าตอนนี้ได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ แล้วก็จะมีเงินฝากที่ วงเงินโน่นนู้นเท่านี้วงเงินที่เกิน หนึ่งแสน จะได้เพิ่มเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่เฉลี่ยประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นพื้นฐานก่อนนะครับเงินฝากออมทรัพย์นะครับถ้าเพื่อนๆมีเงินแล้วก็บอกไม่ใช้นะเอาไปฝากเป็นประจำเลยนะครับเงินฝากประจำก็มีสามเดือนหกเดือนสิบสองเดือนยี่สิบสี่เดือนสามสิบหกเดือนนะครับเงินฝากสามเดือนก็ได้ดอกเบี้ยประมาณ ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะเห็นไหมไม่เยอะเลยนะครับพอไล่ไปถึงสามสิบหกเดือนเนี่ยก็จะได้ดอกประมาณ ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คือเงินฝากออมทรัพย์และเงินฝากประจำสรุปเงินฝาก ออมทรัพย์นะได้ดอกประมาณ ศูนย์จุดสองห้า เงินฝากประจำแบบสามปีเลยนะได้ดอกประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับ ก็อยู่ในช่วงสรุปว่าเงินฝากเนี่ยรายรับเราดอกเบี้ยจะอยู่ในช่วงประมาณ ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดแปด นะครับนะส่วนเงินฝากกระแสรายวันนี้ดอกนิดเดียวนะครับนับว่าไม่มีไปเลยก็แล้วกันนะอันนี้ก็คือลักษณะของเงินฝากเห็นไหมครับเพื่อนๆว่าการฝากเงินเนี่ยนะ เอ่อเราได้ดอกผลน้อยมากเพราะฉะนั้นเพื่อนๆหวังว่าตอนเกษียณแล้วจะเอาเงินทั้งหมดที่มีไปฝากแล้วเอาดอกมามาใช้ นะ หวังอย่างนั้นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าเราจึงต้องมีการจัดพอร์ตเป็นถังต่างๆอย่างที่ผมเคยนำเสนอออกไปนะ อันนี้ก็คือ หัวข้อที่หนึ่งก็คือเงินฝากนะครับเพื่อนๆก็เลยเอ๊ะเงินฝากได้แค่นี้เองอะหมอทำไงดีนะ อ่าผมก็เสนอวิธีต่อไปเอาที่ได้ดอกเบี้ยสูงขึ้นมากว่าเงินฝากหน่อยสินะเอาไปทำอะไรดีถ้าไม่ใช่เงินฝาก ก็ พันธบัตรรัฐบาลดีไหมครับเพื่อนๆนะหลายคนก็บอกโอ้ยมีพันธบัตรรัฐบาลได้ยินกันมานานตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็ก ไม่เข้าใจนะว่าพันธบัตรรัฐบาลคืออะไรนะครับ พันธบัตรรัฐบาลก็คือเราเอาเงินของเราเนี่ยไปให้รัฐบาลเขากู้นะรัฐบาลเป็นลูกหนี้เราเป็นเจ้าหนี้นะครับก็เหมือนกับการให้ยืมเงินทั่วไปแล้วคิดดอกกันนั่นแหละแต่ว่ารัฐบาลกู้เนี่ยนะเขาจะออกเป็นพันธบัตรนะเรียกว่าพันธบัตรรัฐบาลนะครับ แน่นอนรัฐบาลเนี่ยก็เป็นที่ที่ค่อนข้างจะน่าเชื่อถือนะว่ารัฐบาลเนี่ยไม่เจ๊งนะไม่เกี่ยวกับการเมืองนะนี่ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะรัฐบาลเนี่ยไม่แบบไม่ไม่ ไม่ล้มละลายอ่ะนะประเทศเราไม่ล้มละลายรัฐบาลก็ต้องไม่ล้มละลายด้วยนะเพราะนั้นรัฐบาลเวลากู้เงินเราเนี่ยเราค่อนข้างเชื่อถือได้ใช่ไหมว่าลูกหนี้รายเนี่ยเป็นลูกหนี้ที่มีความน่าเชื่อถือถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราค่อนข้างที่จะสบายใจที่ใช้รัฐบาลกู้นะเพราะฉะนั้นเวลาเราให้คนที่เชื่อใจกู้เนี่ยเขาจะให้ดอกเราน้อยหรือเยอะครับเพื่อนๆเขาก็ต้องให้ดอกเบี้ยเราน้อยถูกไหมนะเพราะว่าเขาเขาแหมเขารวยพอสมควรนะมากู้เราเนี่ยนะ เขาให้ดอกเราเยอะเขาก็ไม่จำเป็นต้องให้ดอกเราเยอะหรอกนะเพราะคนอยากให้เขากู้เยอะถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยเพื่อนๆลองแย่งกันไปซื้อเห็นไหมเพราะนั้นรัฐบาลเปิดมาทีไรก็ขายหมดขายหมดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อายุเพราะฉะนั้นเนี่ยดอกเบี้ยที่เขาให้เราก็จะต้องไม่เยอะมากแต่ว่าเยอะกว่าเงินฝากนะครับเพื่อนๆเช่นอ่ะผมบอกให้ฟังอันนี้เป็นพันธบัตรรัฐบาลรุ่นอายุสามปีเนี่ยได้ดอกเบี้ยคงที่ หนึ่งจุดเจ็ด ต่อปีเยอะแล้วไหม เห็นไหมดีกว่าเงินฝากเงินฝากนี่เอาออมทรัพย์แบบแบบประจำเลยสามปีได้ ศูนย์จุดแปดห้า แต่ดอกเบี้ยของพันธบัตรรัฐบาลให้ หนึ่งจุดเจ็ด ต่อปีนะครับในรุ่นอายุสามปีถ้าให้เขากู้ยาวๆเลยล่ะเขาก็ให้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นครับ หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับปีหนึ่งก็จ่ายให้สองครั้งทุกหกเดือนนะอย่างเงี้ยนะทุกวันทุกเดือนมิถุนากับธันวาเขาจะให้ดอกเราพอครบเขาก็ถอนเงินออกไปแล้วก็ได้เงินคืน เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเราได้ <coughs> มีอีกที่หนึ่งที่มีดอกผลเนี่ยมากกว่าเงินฝากก็คือพันธบัตรรัฐบาลคือเราเอาเงินเราให้รัฐบาลกู้นะอันนี้ได้ดอกเท่าไหร่แล้วนะ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดเก้าห้า แล้วแต่ระยะเวลาโอเคนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือที่เงินฝากที่ที่สองนะเอาเงินไปเก็บไว้ได้ที่ที่สอง ที่ที่สามบอกแหม หนึ่งจุดเก้าห้า ยังน้อยเกินไปนะ เราต้องการมากกว่านี้นะ เราต้องการมากกว่านี้เราก็ลองไปให้คนอื่นกู้บ้างสิครับนะไม่ใช่ปล่อยกู้เองนะแต่ปล่อยให้บริษัทนะต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยบริษัทต่างๆเนี่ยนะครับเขาทำงานเนี่ยเขาต้องกู้เงินเหมือนกันนะ นะส่วนหนึ่งที่เขากู้จากรัฐจากแบงก์เขาก็มีส่วนหนึ่งของเขาแหละแต่ถ้าเขายังไม่พอเขาจะมาขอกู้จากประชาชนนะครับนะ บริษัทต่างๆเหล่านี้ก็จะออกในลักษณะที่เขาเรียกว่าหุ้นกู้นะครับหุ้นกู้คือบริษัทเนี่ยขอกู้เงินจาก ประชาชนนะครับเขาเรียกว่าหุ้นกู้นะ ทีนี้เอาหุ้นกู้เนี่ยจริงๆแล้วก็แล้วแต่บริษัทครับเพื่อนๆถ้าเป็นบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือมากๆเลย นะเขาก็จะให้ ดอกเราน้อยหน่อยคล้ายๆรัฐบาลอะนะเช่นสมมติผมยกตัวอย่างเช่นบริษัทปตทมามาขอกู้เงินเราเพื่อนๆว่าเขาพอบอกเขาจะขอกู้เงินคนยินยอมให้ปตทกู้ไหม ยินยอมถูกไหมเพราะว่าอะไรเพราะปตทเนี่ยเป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือนะเพราะนั้นพอคนแย่งกันจะให้ปตทกู้เขาก็ให้ดอกต่ำเป็นต้นแต่บางบริษัทบริษัท ยกตัวอย่างบริษัทอะไรดีล่ะ เอ็กซ์ แซด วาย นะไม่มีชื่อเลยนะโอ้โหจะตั้งจะจะจะต้องอยากได้เงินจะขอออก กู้เงินประชาชนทั่วไปมาเสนอบอกให้ดอกเท่าปตทเพื่อนๆให้เขากู้ไหมไม่ให้ใช่ไหมครับเขาต้องดอกให้ดอกจูงใจเราเช่น แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะคุณให้ผมกู้ไหมนะอย่างเงี้ยเพื่อนๆเริ่มสนใจโหเยอะเยอะเว้ยเสี่ยงก็เอาวะเพราะดอกเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นหุ้นกู้ก็เลยแล้วแต่ว่าบริษัทเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนถ้าบริษัทที่น่าเชื่อถือมากดอกเบี้ยก็จะต่ำบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือน้อยดอกเบี้ยก็จะสูงนะครับผมยกตัวอย่างหุ้นกู้ที่กำลังจะเปิดขาย เพื่อนๆรู้จัก เซเว่น อีเลฟเว่น ไหมครับ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยนะบริษัทคือ ซี พี ออล นะครับนะ ซี พี ออล เสนอขายหุ้นกู้นะครับซึ่งกำลังจะขายในเดือนหน้านะครับเดือนกันยายนปีหกสามนะ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด กันยายนปีหกสามนะครับเป็นหุ้นกู้นะครับที่ออกให้นักลงทุนทั่วไปนะครับ สามารถจะให้ ซี พี ออล กู้ได้ให้ เซเว่น กู้เพื่อนๆว่าโอเคไหมล่ะนะ ระยะเวลาช่วง สองถึงสิบห้า ปีนะครับโดยให้ดอกนะ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะเห็นไหมว่า แม้บริษัทเขาน่าเชื่อถือเขาให้ดอกน้อยแล้วนะแต่เขายังให้ถึง สามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมดีกว่าพันธบัตรรัฐบาลเห็นไหมครับที่ให้ดอกหนึ่งกว่าเปอร์เซ็นต์แต่ ซี พี ออล ให้ดอก สามเปอร์เซ็นต์ แต่แน่นอน ซี พี ออล ความสถานะไม่ได้มั่นคงเท่ารัฐบาลแต่ถามว่ามั่นคงไหมเพื่อนๆก็ลองดู เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วกันว่ามั่นคงไหมนะครับให้ดอก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆว่าคนจะแย่งกันไปให้กู้ไหม <laughs> แน่นอนที่สุดนะทุกคนจะวิ่งไปนะไปที่ไหนไปที่แบงค์นะครับไปที่ธนาคารกรุงเทพธนาคาร มีหลายธนาคารอ่ะนะ กสิกรไทยกรุงศรีอยุธยาไทยพาณิชย์นะเนี่ยเพื่อนๆไปที่ตามแบงค์เหล่านี้แล้วไปพูดถึงหุ้นกู้ ซี พี ออล ที่จะเสนอขายวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด กันยายนได้นะครับ แต่นักลงทุนทั่วไปเนี่ยถ้าไม่ใช่รายใหญ่เนี่ย ผมพูดตรงๆว่ามีโอกาสจะไปซื้อ หุ้นกู้เหล่านี้ได้น้อยครับเพื่อนๆเพราะว่าอะไรเพราะเขามักจะให้ นักลงทุนที่เคยให้เขากู้มาก่อนเป็นคนซื้อก่อนนะซึ่งคนพวกนี้เขารู้ไงพอครบกำหนดเขาก็ซื้อใหม่ครบกำหนดเขาก็ซื้อใหม่แล้วเขาก็ไม่เคยโดนผิดนัดชำระหนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะซื้อเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนนักลงทุนอย่างเราเนี่ยทั่วๆไปรายเล็กๆรายย่อยเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสหรอกครับที่จะได้ไปซื้อทันนะ <laughs> เพราะส่วนใหญ่เปิดวันแรกก็หมดแหละนะครับนักลงทุนที่เขาเคยให้กู้ก็มีสิทธิ์ที่จะซื้อก่อนนักลงทุนสถาบันต่างๆก็มักจะไปซื้อก่อนนะเพราะฉะนั้นถ้าตกมาถึงใครก็โชคดีแล้วกันนะก็ได้ดอกประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือหุ้นกู้นะครับ โอ้โหพูดไปแค่สามสินทรัพย์เนี่ยหมดไปสิบกว่านาทีแล้วสงสัยจะต้องหยุดไปแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆหลายคนก็อยากบอกโอ้โหหมอพูดแล้วน่าสนใจจังเลยอ่ะอยากอยากจะซื้อหุ้นกู้บ้างอ่ะนะ นะแต่ไม่มีสิทธิ์จะไปซื้อเป็นรายเดี่ยวๆซื้อยังไงก็เรามีสิทธิ์ที่จะไปซื้อเขาเรียกว่ากองทุนนะครับพวกกองทุนต่างๆเนี่ยเขาจะไปซื้อหุ้นกู้นะ ที่ เขาไปเขาไปซื้อมาแล้วอ่ะนะแล้วเขาก็มาแบ่งแต่ซื้อมาทีละหลายบริษัทเลยซื้อ ซี พี ออล ซื้อหุ้นกู้ของปตท.ซื้อหุ้นกู้ของบริษัท เอ็กซ์ แซด วาย ซื้อหุ้นกู้ของบริษัทนู้นนั่นนี่มานะแล้วเขาก็จัดเป็นกองทุนนะครับเราไปซื้อกองทุนกองนี้ได้ส่วนใหญ่กองทุนพวกนี้เป็นกองทุนเปิดนะอันนี้เราซื้อขายได้ทุกวันดีด้วยนะเพราะว่าเฉลี่ยความเสี่ยงไงไม่ใช่บริษัทเดียวนะบริษัทหนึ่งเจ๊งไปก็ยังมีบริษัทอื่นๆอยู่แต่แน่นอนดอกเบี้ยก็ต่ำลงมาก็อยู่ในช่วงสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้แหละเป็นเงินที่ผมพูดถึงในถังที่สองไงครับเป็นกองทุนตราสารหนี้นะซึ่งมีทุกแบงค์นะครับเพื่อนๆก็ลองไปดูที่แบงค์ก็ได้ถ้าเราซื้อหุ้นกู้ของ ซี พี ออล ไม่ได้ก็บอกเขาเราซื้อกองทุนที่มีตราสารหนี้ก็แล้วกันนะกองทุนตราสารหนี้เนี่ยก็ได้ดอกประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะแล้วก็เฉลี่ยหลายๆบริษัทด้วยนะครับความเสี่ยงก็อยู่ประมาณถ้า หนึ่งถึงแปด ก็อยู่ประมาณสักสี่นะครับความเสี่ยงของกองทุนตราสารหนี้นะก็ถือว่ามั่นคงซึ่งทีนี้ผมบอกว่ากองเนี้ยจะไปอยู่ในถังที่สองของเรานะครับนะจริงๆก็คือรูปแบบของหุ้นกู้นั่นแหละแต่รวมกันหลายๆบริษัท มาตั้งเป็นกองทุนนะเพื่อนๆซื้อเป็นกองทุนตราสารหนี้ก็ไม่เลวนะครับเพื่อนๆครับอีกอย่างหนึ่งก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆครับก็คือสลากออมสินนะสลากออมสินนี่หลายๆคนก็รู้จักนะสลากออมสินเนี่ยก็จะมีอายุ ราคาเนี่ยตั้งแต่ยี่สิบบาทห้าสิบบาทก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆก็บอกเออสลากออมสินก็ดีนะหมอดีครับเพื่อนๆครับเผื่อถูกรางวัลใหญ่นะแต่ถ้าเราไม่ถูกรางวัลใหญ่นะครับดอกเบี้ยของสลากออมสินเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆซื้อแบบเต็มจำนวนไหมนะสลากออมสินถ้าแบบซื้อแบบไม่เต็มจำนวนเช่นไปซื้อ สองพัน ห้าพัน หมื่นนึงเนี่ยแบบไม่ได้ซื้อทุกเลขให้ถูกทุกงวดเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนะแต่ถ้าเพื่อนๆซื้อ ให้ถูกทุกงวดอ่ะซื้อแบบสมมติยี่สิบบาทอ่ากี่หน่วยล่ะ สองแสน บาทอย่างเงี้ย สองแสน บาทซื้อเข้าไปที่หน่วยละยี่สิบเนี่ย รันเลขข้างหลังเพื่อนๆจะถูกทุกงวดถูกไหมพอถูกทุกงวดเนี่ยเราจะได้ดอกเบี้ยรวมกับที่เราถูกรางวัลเนี่ยประมาณสัก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่นับรวมรางวัลใหญ่เห็นไหมก็ยังดีดีกว่าเงินฝากนะไหม ดีกว่าเงินฝากประจำอีกนะ แต่ถ้า เพื่อนๆโอ้ฟลุกถูกรางวัลใหญ่โอเคแน่นอนแหละเราก็จะได้เงินก้อนใหญ่ออกมานี่ก็จะได้ดีกว่าหุ้นกู้ด้วยซ้ำไปนะนี่คือลักษณะของสลากออมสินก็คือมีการเสี่ยงดวงไว้ด้วย <coughs> ดอกเบี้ยก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ถึงประมาณสัก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ถูกรางวัลใหญ่นะครับ ก็ข้อดีก็คือว่าโอเคแหละได้ดีกว่าเงินฝากประจำแต่มีข้อเสียก็คือว่า อะไรครับเราเอามาใช้ไม่ได้ใช่ไหมเราต้องครบกำหนดระยะเวลาเขาถ้าเอามาใช้เนี่ยเราก็จะไม่ได้ดอกประมาณนี้นะ อันนี้ผมพูด asset ออกไปได้หลายอย่างกันเนาะเงินฝาก นะเงินฝากก็แบ่งเป็นออมทรัพย์ประจำงานกระแสรายวันพูดถึงพันธบัตรรัฐบาลพูดถึงหุ้นกู้พูดถึงตราสารหนี้กองทุนแล้วก็พูดถึงสลากออมสินนะครับก็คงจะจบไว้แค่นี้ละมั้งนะความอ่า asset อื่นๆมีอีกนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ไปเรื่อยๆนะตั้งแต่ความความเสี่ยงต่ำไล่มาแล้วแต่เงินฝากขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะมีความเสี่ยงที่สูงขึ้นแต่แน่นอนดอกผลก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับเพื่อนๆก็ วันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้นะถึงแหล่งที่เราจะเอาเงินเนี่ยเราไปเก็บเอาไว้นะมากกว่าเดิมนะครับมี option อื่นๆมากมายนะที่เราจะสามารถเอาเงินไปเก็บไว้เพื่อให้ได้ดอกได้ผลนะแล้วผมจะมาทยอยแล้วเล่าให้เพื่อนๆฟังกันแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับ ผู้ชมทุกท่านนะทั้งคนหนุ่มคนสูงอายุนะสูงวัยนะก็คงจะรู้ที่เก็บเงินเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับคนที่มีความรู้เรื่องนี้มากอยู่แล้วเนี่ยคงไม่ต้องฟังผมหรอกเพราะท่านคงมีความรู้เรื่องการเงินการทองมากอยู่แล้วก็เหมือนฟังเด็กๆพูดให้ฟังกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ